วันนี้มากินแกงขนุนกับโครงหมูนะคะ สนใจวิธีทำและเคล็ดลับ ติดตามเข้าไปใน YouTube ครอบจักรวาล โดยป้าน้องนะคะ ป้าน้องจะมีเคล็ดลับต่างๆให้อย่างมากมายนะคะ คุณแม่ป้าน้องทำอาหารอร่อยมากนะคะ สนใจก็ ติดตามนะคะ เข้าไปใน YouTube ครอบจักรวาลโดยป้าน้องค่ะ
กระดูกหมู
ล้างน้ำเกลือ แล้วก็น้ำส้มน้ำเปล่านะคะ แล้วก็หมักซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยไว้สักครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้ แล้วค่อยมาต้มไฟปานกลางนะคะ ช้อนฟองออกค่ะ
เขียงดำ เวลานั้นเอาอาหารออกช่องฟรีซมาวางไว้ค่ะ เขาจะละลายเร็วค่ะ ไม่ไปแช่น้ำนะคะ <coughs> เพราะไปแช่น้ำเนี่ย เกิดน้ำเข้าไปในนั้น มันก็จะทำให้ เกิด พาสโมซิส น้ำที่มันเข้มข้นกว่า มันก็จะ ออกมาสู่น้ำที่เจือจางกว่า อาหารนั้นก็จะจืด คุณค่าทางด้านอาหารก็จะหายไป
ล้างเขียงนะคะ เขียงเขาเป็นร่อง ต้องเอาแปรงสีฟันไม่ใช้แล้วนะคะ มาแปรงให้ สิ่งสกปรกตรงร่องเนี้ยออกให้หมด เขียงนี่ใช้วางเฉพาะ ของที่แช่ฟรีซเท่านั้นนะคะ เคยมีเด็กพม่าค่ะ เขาเอามาสับนู่นสับนี่ ของป้าน้องเสียหมด คมมีดก็จะเสียด้วยนะคะ เขียงจะเป็นรอย
เห็นไหมคะ เด็กพม่าเนี่ย เขาเอามีดเนี่ย มาสับหมูสับอะไรกับเขียงเหล็กอันนี้ค่ะ เนี่ยมันเป็นรอยหมด เนี่ยค่ะ ยังเป็นรอยสับอยู่เลย เขียงป้าน้องก็จะเสียไปเลย ใช้ไม่ได้ ใช้ได้อยู่เหมือนกันค่ะ แต่มันก็จะน่าเกลียด ตามธรรมดาเขาจะเรียบ นี่ยังดีนะคะ แอบเก็บไว้ชิ้นหนึ่ง ถ้าเผื่อไม่เก็บเนี่ย สับก็จะเป็นรอยแล้วมันก็จะเสีย แล้วมันก็จะ ไอ้ที่เขาเคลือบไว้มันก็จะ หลุดไป นะคะ แล้วมันก็จะไม่ละลายเร็วเท่าที่ควรนะคะ เขาคงเคลือบน้ำยาอะไรสักอย่างนึงค่ะ นะคะ มันก็จะเป็นรอยเห็นไหมคะ เป็นรอยมีดเลย คนเดี๋ยวนี้ พูดอะไรก็ไม่ค่อยฟัง เขาคิดว่าเขารู้เขาแน่ จริงๆไม่ใช่อะค่ะ ถ้าเผื่อเป็นพ่อป้าน้องจะบอกว่าโง่ เขาสอนให้แล้วยังไม่ฟัง คนโง่ <laughs> เนี่ยค่ะ ของเขาเสียด้วยมีดก็เสีย คมมันก็จะเสียไปอะ มีดมันก็ไม่เหล็ก เอาเหล็กสับเหล็กนะฮะ มันก็จะไม่บิ่น มันก็จะความคมของมีดมันก็จะหายไป เนี่ยคนน่ะ ไม่รู้จริงเขาบอกให้ก็ยังไม่เชื่อ
ต้องไม่แก่นะคะ ถ้าเผื่อเป็นเม็ด ไอ้เปลือกหุ้มดำๆนี้ต้องเอาออก ขนุนถ้าเผื่อแก่กินไม่อร่อยค่ะ ไอ้ตรงนี้มันดำเนี่ยค่ะ ต้องเอาออก
ป้าน้องใส่ เกลือไป2ช้อนชานะคะ และซีอิ๊วขาวนิดนึง ใส่ไปในน้ำซุปค่ะ เขาจะได้เข้าไปในเนื้อขนุน มันจะได้ไม่จืดนะคะ แล้วจะทำให้ขนุนไม่ดำ น้ำ ใส่ข่า4แว่นนะคะ จริงๆต้องใส่ไปนานแล้วค่ะ มาใส่ตอนนี้น้ำมันไม่ออก แล้วใส่เอาขนุนที่หั่นไว้ใส่ลงค่ะ เวลาที่เราจะเติมเกลือ หรือเติมซีอิ๊วขาวลงอ่ะ อย่าเติมลงเยอะนะคะ นิดหน่อย เพื่อให้น้ำเขาเข้าไปในเนื้อขนุนค่ะ ขนุนจะได้ไม่จืด เติมเยอะมันก็ไปรัดเนื้อค่ะ ตำพริกนะคะ พริกชี้ฟ้าใหญ่3เม็ด พริกขี้หนู 4เม็ดค่ะ ตำหยาบๆนะคะ ไม่ให้กระเด็นก็ใส่เกลือไปนิดนึง แล้วใส่กระเทียม แล้วเดี๋ยวก็ใส่หอมทีหลัง ใส่ข่าไปด้วยนะคะ ลืมบอกไปเมื่อกี้ข่าตำก่อนนะคะ เราก็ ต้มขนุนให้เปื่อยนะคะ ก็ประมาณสัก 25 นาทีถึง 30 ค่ะ ต้มไฟอ่อนๆ ไม่ต้องแรงนะคะ
ป้าน้องตำธรรมดาเขาไม่ผัดน้ำพริกนะคะ ป้าน้องว่าเอาผัดแล้วมันหอมค่ะ เราไม่ต้องใช้น้ำมันก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็ใช้ น้ำแกงนะคะ ช่วยถ้าเผื่อมันแห้งจนเกินไปอะค่ะ เห็นไหมคะ เราผัดน้ำพริกแกงให้หอมก่อน ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะคะ ถ้าเผื่อมันแห้งมากเกินไป เดี๋ยวก็เอาน้ำซุปหรือน้ำแกงนะคะใส่ ที่เราต้มกระดูกหมูไว้ค่ะ แล้วมันจะหอมค่ะ ค่ะ ก็ใส่น้ำล้างครกไปนะคะ เราเอาน้ำซุปของน้ำแกงนะคะ ตักใส่ครกไป ล้างครกให้ทั่ว แล้วก็เอามาผัด แล้วเขาจะหอมค่ะ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ตักขนุนกับกระดูกหมูเนี่ยลงผัดกับน้ำพริกค่ะ น้ำพริกเขาจะได้เข้าเนื้อนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ตักขนุนกับกระดูกหมูเนี่ยลงผัดน้ำพริกให้เขาเข้านะคะ ให้เครื่องแกงเนี่ยเข้าไปใน ขนุน กับกระดูกหมูค่ะ
ถามว่ายกไหวไหมเขาบอกไหวดูกล้ามสิ เอา ไอ้ ขนุนกับกระดูกหมูที่ผัดไว้กับน้ำพริกนะคะ ลงหม้อนะคะ น้ำแกงเครื่องแกงเขาจะได้เข้าไปในเนื้อค่ะ จะได้อร่อย เคล็ดลับอยู่ตรงนี้นะคะ คนอื่นเขาไม่ผัดแต่ว่าน้อง ถูกคุณแม่สอนมา คุณแม่จะเป็นคนทำกับข้าวอร่อยมาก นี้เขาก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่มากใส่น้อยชิมเอานะคะ จะให้มีรสเปรี้ยวนิดๆเท่านั้นนะคะ เราไม่ให้ขนุนมันดำด้วยค่ะ
ใส่ใบชะพลู
ค่ะ ชิมรสดูแล้วก็ใส่ใบชะพู ใบแมงลักนี่เดี๋ยวเราเอาใส่ทีหลังนะคะ ไม่งั้นกลิ่นมันจะจาง ใส่ชะอมค่ะ แล้วก็ใส่ใบแมงลัก ต้มไปสักพักดับไฟนะคะ ดับไฟก่อนแล้วค่อยใส่แม้กลิ่นเขาจะจางค่ะ แล้วต้มไปสักพักแล้วก็ชิมอีกทีหนึ่งสำหรับคนไม่กินปลาร้าตักออกก่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวค่อยเติมน้ำปลาร้าค่ะสำหรับคนที่กินปลาร้านะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ปลาร้าเนี่ยใส่อย่าให้เขาจับได้ว่าเราใส่ค่ะ ถ้าเผื่อกินแรงเกินไปเนี่ย มันก็จะไม่อร่อย ใส่นิดเดียวพอ มากินแกงขนุนกันนะคะ แกงขนุนอ่อนกับ โครงหมู ใบชะพู ใบชะอม ใบแมงลักค่ะ